สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะขอพาทุกท่านครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ Y-SPAN ครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมกลไกการปกป้องและซ่อมแซมร่างกายครับ สำหรับ Y-SPAN ครับมี สาม จุดเด่นที่สำคัญเลยครับนั่นคือเรื่องแรกเลย Y-SPAN ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมกลไกการปกป้องและซ่อมแซมการสึกหรอของร่างกายที่เรียกว่า Aging Defense Mechanism ครับหรือ เอ ดี เอ็ม นั่นเองครับซึ่งส่งผลดีต่อความอ่อนเยาว์อย่างครอบคลุมครับ จุดเด่นที่สองครับนั่นคือ Y-SPAN ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากพื้นฐานความรู้เรื่องการแสดงออกของยีนและจุดเด่นที่สามครับนั่นคือส่วนผสมที่โดดเด่นจากธรรมชาติที่อยู่ใน Y-SPAN ซึ่งไม่สามารถหารับประทานได้จากอาหารทั่วๆไป นี่คือส่วนประกอบที่โดดเด่นทั้งสิบครับใน Y-SPAN ครับนั่นคือ Alpha Lipoic Acid สารสกัดจากซังข้าวโพดสีม่วง citrus bioflavonoid D-limonene โคเอนไซม์ คิว สิบ ไลโคปีนสารสกัดจากใบโรสแมรี่ เคอร์ซิติน โอเมก้าสาม และวิตามิน ดี สาม ครับนี่คือส่วนผสมครับที่ถูกคัดเลือกและออกแบบผสมกันอย่างลงตัวครับเพื่อช่วยในเรื่องของกลไกการปกป้องและซ่อมแซมร่างกายนั่นเอง โดยส่วนผสมทั้งสิบนี้ครับได้ถูกคัดเลือกครับมาจากสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกครับยกตัวอย่างเช่นซังข้าวโพดสีม่วงนั้นก็ต้องเป็นสายพันธุ์จากเปรูหรือสารสกัดจากหัวหอมควอซิตินนั้นก็ต้องมาจากญี่ปุ่นครับเรียกว่าเราคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากนั้นก็นำมาสกัดด้วยวิธีการสกัดเฉพาะนะครับเลือกสายพันธุ์เฉพาะมาสกัดด้วยวิธีการสกัดเฉพาะจนได้เป็นสารสำคัญเฉพาะครับที่ มีคุณค่าและประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมกลไกการปกป้องและซ่อมแซมร่างกายนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นครับบรรจุภัณฑ์ของ Y-SPAN ครับยังไม่ใช่แคปซูลธรรมดาแต่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่า LiCap ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สามารถทำให้ส่วนผสมที่เป็นของเหลวและของแข็งนั้นสามารถอยู่ในแคปซูลเดียวกันได้แต่ยังคงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ครับหากเป็นแคปซูลทั่วไปครับส่วนผสมที่เป็นของแข็งและของเหลวจะมาเจอกันโดยตรงและเมื่อส่วนผสมที่เป็นของแข็งและของเหลวเจอกันโดยตรงจะเกิดการทำปฏิกิริยาทำร้ายทำลายกันเองทำให้เสียฤทธิ์ลงไปทั้งคู่แต่เทคโนโลยี LiCap ครับเป็นเทคโนโลยีที่ แยกของแข็งและของเหลวออกจากกันโดยนำส่วนผสมที่เป็นของแข็งนั้นเข้าไปอยู่ในแคปซูลเล็กๆแล้วหลังจากนั้นจึงนำแคปซูลนี้เข้าไปอยู่ในแคปซูลใหญ่ครับและในส่วนของแคปซูลใหญ่จะมีส่วนผสมที่เป็นของเหลวอยู่นั่นหมายความว่าของแข็งและของเหลวจะไม่เจอกันเพราะของแข็งอยู่ในแคปซูลเล็กๆส่วนของเหลวนี้อยู่ในแคปซูลใหญ่นะสองส่วนจะไม่เจอกันจึงไม่ทำปฏิกิริยา ทำร้ายทำลายกันครับทำให้ทั้งส่วนผสมที่เป็นของแข็งและของเหลวสามารถคงประสิทธิภาพและดูดซึมได้อย่างเต็มที่ครับเป็นการกักเก็บสารสำคัญในหนึ่งเม็ดเล็กๆแต่ทรงประสิทธิภาพที่ยิ่งใหญ่นะเป็นการยืนยันได้เลยว่าท่านจะได้รับสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายอย่างครบถ้วนนะครับขนาดแนะนำครับสำหรับ Y-SPAN คือรับประทานครั้งละสองลิแคปวันละสองครั้งพร้อมอาหารเช้าและเย็นคำว่าพร้อมอาหารนั้นอีกในหนึ่งก็คือหลังอาหารทันทีนั่นเองครับก็คือรับประทาน Y-SPAN สองลิแคปหลังอาหารเช้าทันทีและสองลิแคปหลังอาหารเย็นทันทีครับ เพราะฉะนั้นหากท่านต้องการดูแลตัวเองในเรื่องของการส่งเสริมระบบการปกป้องและซ่อมแซมร่างกายครับ Y-SPAN พร้อมเป็นคำตอบให้กับท่านอย่างแน่นอน